สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเลยจ้า สบายดียาม ค่อนค่ำจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องฟ้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตกำแพงพี่น้อง นี่ไปฮอดขั้นใดแล้ว น้องฟ้าก็หากะสิมาเบิ่งนี่แหละ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้สิบ สิบห้าองศาตอนนี้จักองศาวะ น่าสิซาว สิบสองสิบสามนี่แหละ เย็น เลย พอบางดังไฟเฮ็ดหยังนี่
ไปถึงหนาว
ดังไฟผิง
สวัสดีพี่น้อง ไปที่ไม่เป็นหัวก้า
หนาวจน น้ำมูกไหลแล้วนี่
เอาตัวแห่เขา
อืม นี่
เดี๋ยว
มาถึง ฮอดนี้แล้ว ช่างเรามีอยู่สามคน สี่ทั้งพ่อบาง นับอยู่บ่ ฮอดนี้แล้วพี่น้อง
อยากรู้เลยจักแพงแล้วอยากยังขอเด้อเด้อเจ๊เจ้าของเรือน
<laughs> ขอหยัง หนึ่งสองสามสี่ห้า เด้ ห้าหก เจ็ดแปดเจ็ดแปดกำลังก่อ
วันเกิดนะจ๊ะวันนี้
มันเกิดไผ
เดี๋ยวน้องมะนาว
กินหมูกระทะ ได้ยิน ได้ยินอะไรนะว่า
ใครวะ
โอ้ ใส่สิ้นเรียบร้อยจัง <laughs> วันนี้วันศีล
ไม่ชินแม่บูชา
บูชา ดอกไม้เอาคือบ่มีดอก เหี่ยวเฉาจังเลยดอกไม้เฮานี่
เอามาอยู่บ่ปตาน่ะลูก
บ่
เอาเทียนแล้วก็ดอกไม้ใส่แล้วก็ใส่แล้วก็ร้อนเอา
โอ้แล้วแต่เจ้าให้เฮา
ว่ากันแล้ว
แม่อยากกินข้าว หิวข้าวหากะมาแต่โรงเรียนพี่น้อง อากาศหนาวหนาว
คิดก่อน มันยังโลกนี่นะครีมไผเอกนี่
คิมเซาไผ
โอ้เจ้าไผ่มึง เดี๋ยวตัดหน่อยเพิ่มความขาวบ่
<laughs>
ด้านดำ
ยันดำสิไปตัดอ้อยเลย ฝากซื้อครีม
แต่น้ำเค็มมาจี้ไม่ถูกคนน่ะ
นางเค็ม ว่าแม่เกิดมาก็เกิดเจ้าสีเดียวกันเลย
จะเสียค่ามันค่ามัน
เราก็สิจ่ายแต่ว่า บอกยายเรามาสิสั่งให้
มันจะเป็นสั่งเอากระสั่งให้หมดเลย
หนาว
พักพักความหมายผัดเลย
สั่งให้แต่
น้องฟ้าตายหิวข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แปลได้ได้ความหมายเลยเราบอก
บ่ เราสั่งแล้ว มันก็ของมันก็แพงแหล้วเนาะ ก็บ่ได้ถูก อันนั้นบักค่าเสียก็มีแต่เก้าพัน ค่าเฮาอันนั้นน่ะ
เป็นที่ได้หูคน
กินน้ำเค็มน้ำอีพอ
มันเขียนอยู่ในหั้นน่ะเด้เก้าพัน
นี่นะครับ
หึ อยากกินน้ำเค็มไหม
อยากกินหนังเค็ม
นี่
พอบางนั้นเฮ็ดหนังเค็มพี่น้องเอ้ย
แข็ง
ข้าวเฮาหั้นเด้ลูกแม่ตุ้มไว้อยู่ในในนั้น
อ๋อใส่ได้กุ้ง
ของเฮาน่ะมันนิ่มกว่าผู้ตุ้มไว้อยู่ในพู้น
เนี่ย
นิ่มอยู่ของอีแม่อันนี้ข้าวน่ะเคยตัวน่ะเคยเอามาอัน
อ่ะมันกินหลายติด
ถ้ามันตากแดดมันแห้งอยู่ในนี้
ว่าเขาในว่า
อืมที่เพิ่นบ่เอาเข้าใน
ป้าว่าอยู่
ตัวของเฮาน่ะเต็มติ๊บพู้นอยู่ในพู้นมันก็สิบ่แข็ง
อือหนาว
หนาว <laughs> เอาลงนี่บ่มาแล้วลงนี่เลย
มักได้ไหม นี่ก็จะใช้
มักก็ได้ยังแข็งเกเรอยู่
อ้าวแค่อยู่
หากะแช่น้ำ
กินหรือวันนี้
บ่ได้กินก็กินแต่หนังเค็มก่อน ซุเพิ่นอยากใส่หมูพี่น้องเอ้ย ใส่หมูผัดแข็งเกเรอยู่
ลูกมองว่า
เอ้าก่อก็ยังบ่ทันระเบิดอยู่
เอาคำตอบมันก่อน
สิบ่อันนั้นบ่ซะ อ๋อก็อยากให้มันสุดบ่
ทำงานตัว
โอ้เก่งเว้ยพวกนี้ อย่างงี้ต้องมอมเหล้าเยอะๆ
จะได้กระแพงไม่สวยสิ
เออ
เมาแล้วมันกระแพงมันจะกดโลกเออคันช่วงแล้วกระแพงกดโลก
คะแนนบ่ได้
เมาใครแน่บ่ได้กดบ่ได้เล่งบ่ได้
คันบ่ได้กินน้ำเที่ยงน่ะกำแพงคดพุ่นน่ะ
แต่มันเศร้าเมาแล้วก็เริ่มโคตรโลก
อืม
เพราะมันสิเล่งเด้บัด
อืมคันได้เก๊กเป๊กเหล้าเข้าไปน่ะเที่ยงปานหยังบ่
เที่ยงมันบ่เล่ง
<laughs>
ก็บ่ค่อยโคตรปานใด
เร่งเท่าใดแฮ่งขด <laughs> เร่งดูจน
ยังกดไป
แห้งเล่งแห้งโคตร
ขด
เอ้าก่อนสุดท้าย
นี่มันว่าเลยแล้วได้ไหม
โอ้
บ่ผ่าน แห้งน้อยอยู่
สองสี่หกแปดได้แปดแพงแล้ว ได้แปดแพงแล้วได้ครึ่งทางแล้วได้
ยังบ่ครึ่งทางอยู่
ต้องมาบอก
ยังเลยเนาะ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เรื่องแดง มื่นคอนและมื่น
อืมสองสี่หกแปด สิบ สิบสองบ่แม่นยังสิบสอง สิบสองกับสิบสี่นี่แหละบ่สิบสองก็ดิ สิบสองสิบสี่ตัวพุ่นแล้ว เฮ็ดจนเท่าค่ำเท่ามืด เดี๋ยวไว้ดองมื้ออื่นนะผูกเล็กหายแล้วแหละ อืมกินแซ่บกินนัวบ่ได้กินอันหมูกระทะนำหมู่แหละเนาะน้องฟ้า
กินคือเก่า ยังบ่เห็นเค้ก
เค้กอยู่ในตู้เฮาหั่นเด้
มันเกิดมะนาว
เค้กในตู้เฮาเด้แม่ซื้อให้ก้อนหนึ่ง
เอาอีกก่อนไปจ้ะ
ลุงดอน
ฮะ
ลุงดอน
มันเกิดน้องมะนาว
ตัวลมคนใหม่จะควัน
มันบ่ไหม
ผู้จีนางก็บ่ได้กินจักเทื่อ
เฮ้ยเราขี้เป็นไหม
เอ้าแนวคีบก็อยู่ในพู้นแหล้วเฮ้ย คงเจ้าของบ่ออกมา
เนาะตัดภาพมาบัดนี้แล้วแหละไวขนาด
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
มีรถไฟบ่นี่น่ะ
ฮะ
มีรถไฟบ่นี่
บ่ หลอดไฟน่ะพัดเอาเมื่อนหน้าซะหลอดไฟเคลื่อนที่ ไปลูกลูกลูกได้ข้างนอกนะ
อือเป็นตาสิตกตุ่มแท้
เด็ก เด็ก
ค่ำ ค่ำแล้วอุ้ยยังไง ค่ำมาถ้ามาอากาศเย็นแท้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดกะ
ดำไปเลย
เออเฮ็ดกระจอดอยู่ ทำไรอ่ะ
ย่างใส่หมู ย่างใส่หมูให้เขากินก่อน
ว้าย ไผแก่ อยากให้เฮาได้กิน
ใส่เค้ก บ่แก่ปานใด ใส่ห้าม
ใส่ห้าม ค่ำแล้ว
เอาเค้กเขามาก่อนบ่
ไม่
เขาสิไหม้ได้ได
ฮะ
เขาสิ เป้านะ
พาไปไหน
เล็กน้อยนั่นแหละ
เฮ้ย
ไปเก็บแต่ถุงยางแล้วเจ้าก็ถือเอา
บ่ได้หนาวกันหนาว โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีช่องฟ้าใสสาวลาวในเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คือยายเนี่ยมัน ทำไมเหมือนยายจังเลย
ใส่สินตัวนี้ <laughs> คือยายค่ะ ยายปานี
เอ๊ะ